เด็กหนุ่มหยุดเล่า และก็เริ่มร้องไห้ น้ำตาแห่งความรันทดไหลรินลงมาอาบแก้ม ท่านพระครูปล่อยให้เขาร้องจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงถามขึ้น พวกเขาไม่ยอมรับว่าหนูเป็นพ่อใช่ไหม ครับ พอขุดได้สมบัติลูกชายคนโตก็พูดกับผมว่า มึงพากูมาขุดสมบัติของพ่อกู กูก็จะให้ส่วนแบ่งมึง เอานี่มึงเอาทองไป1 บาท ที่เหลือเป็นของกู เขาส่งสายสร้อย1 บาทให้ผม แล้วพากันขับไล่สายส่ง บอกว่าเรื่องอะไร จะเอาเด็กขอทานมาเป็นพ่อ พ่อเขาเป็นเศรษฐีไม่ใช่ขอทาน เพราะอย่างนี้แหละครับ ผมจึงดั้นด้นมาหาท่าน เพื่อจะเล่าให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ผมเชื่อแล้วครับว่าบุญทานมีจริง และผมก็ขอถวายทองหนัก1 บาทแก่ท่าน เอาเก็บไว้เถอะ มาถวายอาตมาทำไม ผมอยากได้บุญครับ